สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดปีมะเมีย โดยอาจารย์อัญชุลีพรนะคะ การทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้า เป็นคนธาตุไฟ อุปนิสัย เป็นคนปากแข็ง ใจอ่อน ขี้สงสาร มีจิตใจรวนเร กลับกลอก ชอบคิดเพ้อฝัน สร้างวิมานในความคิด ต้องยับยั้งทั้งในความคิดและคำพูด เพราะคิดมากอาจจะเป็นโรคประสาทได้ เวลาเครียดหรือเวลาเสียใจห้ามอยู่คนเดียวนะคะ เป็นคนพูดจาคารมคมคายน่าเชื่อถือ พูดจาโอหังและปากจัด ชอบพูดมากกว่าทำ ปากพูดอย่างหนึ่ง แต่ใจคิดไปอีกอย่างหนึ่ง มักจะเดือดร้อนที่อยู่เพราะคำพูดของตัวเอง ทำกิจอะไรมักจะใจร้อนรนกระวนกระวาย รีบเร่ง จะทำเป็นได้ทุกอย่าง แต่เอาดีไม่ได้สักอย่าง อย่ามือไวใจเร็ว หรือทำอะไรส่อไปในทางที่ผิดกฎหมายหรือธุรกิจสีเทา อาจจะติดคุกติดตารางได้ง่ายๆ เป็นคนมีความคิดการใหญ่ โกรธง่ายหายเร็ว มักทำตนให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ใจบุญใจกุศล เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว รับอาสาคนอื่นดีมาก ชอบคำสรรเสริญเยินยอ แต่เป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยชอบสู้หน้าคน ไม่ชอบเดินทางไกล แต่ถ้าไปคือต้องติดสอยห้อยตามคนอื่นไปเท่านั้น ชอบและพอใจอยู่กับที่อยู่หรือที่ที่ของตัวเอง ถ้าเป็นหญิงจะรูปร่างสวยงาม มีรูปเป็นทรัพย์ พูดจาอ่อนหวานเป็นที่สนใจแก่เพศตรงข้าม และมักมากในกามารมณ์ มักเป็นคนหูเบา เชื่อคนยุแหย่ได้ง่ายๆ แต่เป็นแม่บ้านที่ดีและรักความสะอาด รักลูก รักครอบครัว ถ้าเป็นชาย มักจะแต่งตัวรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวเป็นพิเศษ เข้าสังคมเก้อเขินเหนียมอาย มักเป็นคนเก็บตัวเก็บความรู้สึกทางใจได้ดีมากๆ มักเกลียดค้านในการทำงาน มักอาศัยคู่ครองในการเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางวันไม่ดี จะลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางคืนจะดี จะเป็นที่ปรึกษา และชอบอนุเคราะห์คนทั่วไป ทำราชการจะดีปานกลาง มีกินมีใช้ มีเก็บบ้าง ทำกิจการค้าขาย ดีพอมีกิน ทำไร่ทำสวนทำนา ลำบากยากเข็ญใจพอมีกิน ต้นไม้มงคลที่ควรหามาปลูกคือต้นกล้วย ก็จบการทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดปีมะเมียเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ประสบความสุขความสำเร็จ และมีอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ